หนองเดียงอารยธรรมของโบราณ เมืองแห่งการล่มสลายที่รอคอยการฟื้นคืนกลับมา สะพานข้ามไปเกาะแก้วเกาะที่มีศาลท้าวชมพูและท้าวทองเป็นกษัตริย์ครึ่งคนครึ่งพญานาคปกป้องดูแลรักษาณที่เกาะแก้ว พิภพแห่งโลกบาดาลทั้งเก้านาคราชาแห่งเมืองบาดาลเรื่องราวที่ถูกบันทึกและเล่าขานจากชาวบ้านและคำล่ำลือถึงตำนานการปรากฏกายของพญานาคณบ่อน้ำโบราณวังพญานาคเก้าบ่อบ้านเดียงตำบลเวียงเหนืออำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมหนึ่งนาคาและก็รายการคนหัวนาคเราเดินทางมาที่ หนองเดียงตำนานอารยธรรมของโบราณ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พญานาคราชที่นี่ครับ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เรื่องราวความเชื่อของพญานาคราชที่นี่ถูกเล่าขานจากชาวบ้านมากมายครับทั้งตำนานบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นทางขึ้นลงของพญานาคราช วันนี้ทีมงานคนหัวนาคและผมหนึ่งนาคาจะขอนำพาเรื่องราวและตำนานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มาสู่ท่านผู้ชมครับ
หนองเดียงเป็นพื้นที่ลักษณะน้ำล้อมรอบและมีต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นปกคลุม ตามพื้นที่ต่างๆจากการขุดพบขุดลอกหนองเดียงชาวบ้านหนองเดียงต่างพบลักษณะคล้ายกับบ่อที่มีความเชื่อกันว่าคนในสมัยโบราณได้สร้างขึ้นซึ่งตีด้วยไม้กรอบและมีไม้ตามบ่อต่างๆและได้ทำให้เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น และทิ้งปริศนาว่าที่นี่ อาจจะเคยเป็นเมืองที่รุ่งเรืองในยุคพระชัยวรมันหรือในยุคของโบราณโดยที่ชาวเมืองต่างมีความศรัทธาในเรื่องราวของพญานาคและยังมีตำนานบางตำนานว่ากษัตริย์ในยุคนั้นมีฉายาเป็นพญานาคราชและปกครองเมืองนี้ร่วมกัน และได้มีลูกชายนามว่าท้าวชมพูและท้าวทอง เป็นราชาขึ้นปกครองตามลำดับต่อมาและถูกเล่าขานเล่าอ้างว่าท่านทั้งสองนี้เป็นครึ่งคนครึ่งพญานาคราชแต่อย่างไรก็ตามทั้งความเชื่อและเรื่องเล่าขานนี้ยังไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัด แต่ชาวบ้านที่นี่ต่างให้ความเคารพยำเกรงกับสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มากหนองเดียงอารยธรรมของโบราณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วังพญานาคราช
ชาวบ้านหนองเดียงต่างล่ำลือว่าที่นี่มีกษัตริย์สองพี่น้องปกครองนั่นคือท้าวชมพูท้าวทอง และเชื่อกันว่า มารดาของท่านเป็นพญานาคราชและตัวของกษัตริย์ ผู้ปกครองดินแดนอารยธรรมขอมที่ล่มสลายนี้ เป็นครึ่งคนครึ่งนาคเรื่องราวที่นี่ช่างอัศจรรย์ใจยิ่งนะครับและตำนานที่นี่ยังถูกเล่าขานสืบต่อกันมาเนิ่นนานที่นี่หนองเดียงอารยธรรมขอมโบราณครับ คือถ้าพูดตามความเชื่อของชาวบ้านหนองเดียงนี่เขาเชื่อว่าที่หนองเดียงนี่มีพญานาคใช่ไหมครับ
ครับ
มีพญานาคแล้วพ่อ
มี
ก็เคยพบเห็น
ครับ
สมัย
สมัยนานแล้วตั้งแต่ยังไม่ทันได้สร้างบันไดพญานาคนี่
อ๋อคือแต่ก่อนเป็นหนองน้ำ
โอ้ ครับเป็นนองน้ำ เออศาลาก็ยกแล้วก็ผมพ่อมานอนอยู่นี่ตากข้าว
ตากข้าว
นะครับตากข้าว ประมาณตีสอง ทีนี้มันมีลมดังบุบบับบุบบับ พ่อคิดว่าเอมันเสียงอะไรวะ พอดีพ่อก็ลุกปุ๊บนั่งปุ๊บอยู่ใน ในมุ้งเลย พ่อก็กดโทรศัพท์ดูว่า เอ มันกี่โมงกี่ยามแล้วกดโทรศัพท์ดูโอ้ตีสอง
ในตอนกลางคืนตอนนั้นอ๋อ
ครับตอนนั้นทีนี้ เสียงมันบุบบับบุบบับน้ำน่ะมันกระทบฝั่ง เลยพอว่าเอ๊ะมันเสียงอะไรวะ เลยลงมาดูลงมาดูปั๊บ โอ้มันมีดำดำเนาะดำดำทีนี้มันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงสูงกว่าน้ำขึ้น กว่าน้ำนี่ห้าสิบเซน
ห้าสิบเซนอ๋อแล้วพ่อเห็นเป็น
ครับ เห็นเป็นเกล็ด
เป็นเกล็ดด้าน
เกล็ดครับเป็นเกล็ดข้างบนเป็นสีทอง
สีทองอ๋อ
ครับแต่ไม่หัวหางนี่ไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
ครับ
อยู่ช่วงไหนพ่อของน้องเดียง
นี่ช่วงตรงนี้แหละครับนี่ตรงนี้แหละ
อ๋อตรงกลาง
พ่อก็ไปชะโงกดูอย่างนี้มันตัวอะไรวะ
อื
เออ
ม
พ่อไม่เข้าใจ
ครับ
ทีนี้มาคิดดูโอ้เจ้าพ่อพญานาค
เจ้าพ่อพญานาค
คิดคิดว่านะ
นี่คือประสบการณ์ที่พ่อพบเจอกับตัวเลย
ครับ ครับ
ที่นี่
ครับที่นี่แหละ
ก็ก็เลยเกิดเป็นความเชื่อมั่นแล้วองค์นอกจากขีบองค์เป็นสีดำอะครับพ่อหรือเป็นเป็น
ครับ องค์เป็นสี
อ๋อสีเขียว
ครับ
ออกสีเขียว
ออกสีเขียว
อืม อืม แสดงว่าผู้คนที่นี่ก็ คือนอกจากพ่อแล้วก็มีคนอื่นที่พบเห็นด้วย
ครับมีคนอื่นเขาพบเห็นด้วยครับ
ประสบการณ์การสัมผัสและพบเจอพญานาคราชของชาวบ้านหนองเดียงนั้นเกิดขึ้นกับหลายท่าน และต่างยืนยันว่าในหนองน้ำแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลำตัวใหญ่เท่าต้นตาลที่ชาวบ้านต่างตั้งขนานนามท่านว่า เจ้าพ่อพญานาคอาศัยอยู่ และยังมีการบอกกล่าวของชาวบ้านทั้งในความฝันของหลายคนที่เล่าเป็นเสียงเดียวกันว่า ใต้หนองเดียงแห่งนี้มีเมืองขอมโบราณอยู่ และผู้คนที่นี่ยังบอกอีกว่า อาจจะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่และปราสาทขอมใต้พื้นพิภพหนองเดียงแห่งนี้ และที่สำคัญยังมีประตูมิติเชื่อมโยง ไปจนถึงเมืองพญานาคราชได้อีกด้วย แต่ท่านผู้ชมครับ ถ้าพูดแต่ไม่มีหลักฐานคงเชื่อยาก วันนี้ชาวหนองเดียงได้นำภาพที่เคยถ่ายติดพญานาคราชมาให้ทีมงานคนหัวนาคดูด้วยครับ และยังมีอีกหลายภาพปริศนาที่หนองเดียงแห่งนี้ นี่คือเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์และเป็นตำนานความเชื่อของผู้คนที่นี่ครับ
ผู้ชมครับนอกจากเรื่องราวตำนานอารยธรรมของโบราณและก็เมืองที่ล่มสลายไปและก็ความเชื่อเรื่องพญานาคราช ที่นี่ เป็นที่แน่ชัดครับ ว่ามีเรื่องราวและมีหลักฐานการปรากฏกายของพญานาคให้เห็น กับรูปภาพนี้ครับ ภาพนี้คุณแม่ครับ มีความเป็นมายังไงแม่ภาพอ่านี้นี่ถ่ายติดที่ไหนแม่ที่หนองเดียง
หน้าเกาะแก้วที่หนองเดียงค่ะ
หน้าเกาะแก้วอยู่นู่นใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้เขาถ่ายเป็นเป็นเป็น
เป็นกล้องโทรศัพท์ค่ะ
เป็นกล้องโทรศัพท์สมัยสมัยก่อนคือนานกี่ปีแล้วแม่นานไหมครับ
ใช่ค่ะ ปีห้าสาม
ปีห้าสามปีห้าสาม ถ่าย
วันที่ยี่สิบสอง
อ๋อเป็นรูป คล้ายพญานาคเลยนะครับแล้วก็เขียนไว้ใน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 รูปนี้ว่าถ่ายประมาณ
ค่ะ
แปดโมงก็คือสองโมงสามสิบเก้านาที
ค่ะ
แม่ครับแล้วนอกจากรูปภาพที่ยืนยันว่าเป็นพญานาคราชนี่ โดยโดยความส่วนตัวแม่นี่ หนึ่งมีโอกาสได้สัมภาษณ์แม่ในคลิปที่แล้วนะครับว่าแม่ก็เคยเห็นพญานาคที่นี่ ไล่กับงูสีขาว
ใช่ค่ะ
ด้วยตาเนื้อที่หนองเดียงจุดนี้
ใช่ค่ะ
แล้วท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าแต่ละจุดที่หนองเดียงจะมีบ่อพญานาคราชเก้าบ่อนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีรูปภาพแปลกๆมากในมือคุณแม่มีมีภาพไหนบ้างครับคุณแม่เอา
นี่ค่ะ
อันนี้เป็นภาพถ่ายที่แม่เชื่อว่าเป็นในบ่อ
ค่ะ ถ่ายลงในบ่อ
ถ่ายลงในบ่อที่นี่ภาพนี้นี่มีความเชื่อว่าแบบไหนครับคุณแม่
ป้าเชื่อว่าเป็นอะไรนะบางบางท่านก็บอกเป็นฤาษีแต่ทางนี้แบบเป็นเทวดามากกว่านะ
อ๋อ คล้ายๆเนาะครับใส่เป็นเหมือนมงกุฎเทวดา
คล้ายค่ะ มกุฎเทวดา
ที่นี่นะครับอ๋อ
ค่ะ แล้วก็จะเหมือนขี่เรือหงส์เห็นไหม
เออใช่ครับนี่เป็นเป็นภาพถ่ายที่ที่อยู่ในในบ่อบ่อที่เท่าไหร่แม่ภาพนี้
บ่อที่ห้าค่ะ
บ่อที่ห้าอ๋อเป็นบ่อเดียวกันที่คุณพ่อเมื่อกี้นะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่าเกิดแสงธรรมจักรขึ้นเหมือนเป็นรูปตรงจุดนี้
ค่ะ
ครับ แล้วอันนี้คือภาพถ่ายติดไว้นะครับท่านผู้ชมเป็นหลักฐานยืนยันว่าที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล
ค่ะ
หนองเดียงอารยธรรมของโบราณตำนานศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเชื่อว่าณหนองน้ำแห่งนี้มีผู้คนเคยพบเห็นพญานาคราช และยังมีตำนานเล่าขานอีกว่า ใต้หนองเดียงแห่งนี้ เป็นเมืองเก่าอารยธรรมของโบราณมีปราสาท น้อยใหญ่ ที่ล่มสลายลงหรือจมลงสู่ใต้พิภพเมืองบาดาลครับ และกษัตริย์นักรบสองพี่น้องนั่นคือท้าวชมพูและก็ท้าวทองท่านทรงปกปักดูแลรักษาณหนองเดียงที่นี่ครับ ท่านผู้ชมครับณหนองเดียงและทุกท่านเห็นอยู่นี้คือแม่น้ำ ที่เขาเรียกว่าหนองเดียงครับ เรื่องราวณ หนองเดียงมีเรื่องราวที่ค่อนข้าง ลึกลับ ลี้ลับ ซับซ้อน ท่านผู้ชมจะเห็นว่าในหนองเดียงจะมีปอกพญานาคราชนะครับเป็นคล้ายๆบ่อทั้งเก้าบ่อซึ่งเชื่อกันว่าเป็นทางขึ้นลงของทั้งเก้านาคาธิบดี ที่ปกปักรักษาดูแลณหนองเดียงแห่งนี้ เรื่องราวอาถรรพ์ที่นี่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับและชาวบ้านต่างเล่าขานว่าหนองน้ำแห่งนี้ไม่มีผู้ใดกล้าลงไปหาปลาหรือทำมาหากินณจุดนี้เลยซึ่งมีผู้คนเคยพบเห็นพญานาคราชที่นี่ครับ ผู้ชมครับและที่ผมยืนอยู่จุดนี้คือสะพาน เป็นสะพานที่ทอดยาวข้ามไปเกาะแก้ว ที่นั่น มีศาลของท้าวชมพูและก็ท้าวทองและเชื่อกันว่า สะพานเส้นนี้เป็นประตูมิติ เชื่อมต่อระหว่างเมืองมนุษย์และโลกบาดาลครับ ท่านผู้ชมพร้อมกันหรือยังครับผมจะนำพาทุกท่านย่างก้าวเข้าสู่มิติแห่งความเชื่อเรื่องพญานาคนครบาดาลณเกาะแก้วครับ เนื้อกษัตริย์
ครับ
แล้วพญานาคราชล่ะพ่อทำไมเชื่อมโยงกับอารยธรรมขอมได้พ่อ
เขาก็เป็นบ้านพี่บ้านน้องเขา
อ๋อเหมือนคนสมัยก่อนนี่เขาเขานับถือ
ครับครับครับ ครับผม
ท่านท่านกษัตริย์นี่นับถือองค์พญานาคราช
ครับครับ ครับ
แล้วก็เชื่อแล้วก็บอกว่าบางตำนานบอกว่าท่านเป็นครึ่งคนครึ่งนาค
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
แล้วพ่อครับถามพ่อชอบมานั่งสมาธิที่เกาะแก้วนี่เห็นพญานาคราชตัวเป็นๆสักครั้งไหมครับที่ทำให้เห็นหรือรู้สึกว่าท่านเนี่ยมาให้เราสัมผัส
แต่เรื่องนี้เห็นแบบจระเข้
อ๋อ
ประมาณแปดเมตรจริงๆอ่ะ
ตัวใหญ่เลยใช่ไหมครับ
นี่ แบบ
อ๋อ
โทษนะไอ้จระเข้ดอนเขาเรียกว่าถ้าภาษาเราแบบเข้ดอน
ครับ ครับอ๋อวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญที่เกี่ยวพันกับสถานที่หนองเดียงแห่งนี้นะครับพี่ป๊อกนะครับแล้วก็พี่ป๊อกครับหนึ่งขอถามหน่อยว่าคำว่าหนองเดียงที่พี่ป๊อกสัมผัสหรือจุดเริ่มแรกที่พี่ป๊อกบอกว่ามีความผูกพันกับสถานที่ดินแดนแห่งนี้นี่คือเริ่มเป็นมายังไงครับพี่ป๊อก
ค่ะ เริ่มต้นเลยคือความรู้สึกของเรามันก็มีความรู้สึกผูกพันกับสถานที่โบราณอยู่แล้ว
อืม
แล้วยิ่งเป็นพญานาคของโบราณ พูดถึงไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวน้ำตามันก็จะออกเนาะ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันมันมันเหมือนกับเหมือนกับบ้านเราอะไรเงี้ยค่ะ ความรู้สึกเหมือนกับแบบมันผูกพันมันรักอ่ะมันมันจากหัวใจของเราอะค่ะ แล้วทีนี้เหมือนกับจริง
อืม
ๆ แล้วพี่ป๊อกก็คือเป็นรักพระพุทธเจ้ามากเลย
คือศรัทธาในพุทธศาสนา
ถูกถูก ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ค้นหาถูกต้อง
เป็นแก่นแท้เออค้นหาทางเหมือนหลักคำสอนทาง
ใช่ ถูกต้อง คือค้นหาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าจริง ๆ โดยที่ไม่
จริง
คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราก็ฟังแล้วก็มามาพิจารณาแต่เรามีความรู้สึกว่าเรายังไม่สุด
ๆครับ ยังไม่สุด
มันยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่ม
ความรู้สึกมันเหมือนเราต้องค้นค้นหาตัวตนของเราประมาณนี้ค่ะ
อืมครับ
แล้วก็มามามาความรู้สึกเหมือนที่ที่นี่อะค่ะ ที่หนองเดียงนี่แหละ มัน
ครับ
ก็พี่ป๊อกก็ติดตามน้องหนึ่งเนี่ยแหละด้วยอะไรก็ไม่รู้ไปขอเป็นเพื่อน
อืมครับ
คือเราเราชอบชอบสายนี้เป็นคนชอบสีดำ เห็นสีดำแล้วมันรู้สึก
อืม
เรามีพลัง
มีพลัง
พลังข้างใน
ครับ
<laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะร้องไห้
<laughs>
แต่เราก็พยายามก้าวข้ามก้าวข้ามความปิติตรงนั้นเพราะว่าเราเรา
ครับ
พุทธเจ้าคือหนึ่งเดียวของในใจเราเนี่ยค่ะ
อืมครับ
แล้ว อืมพอมาเจอตรงนี้เรารู้สึกว่าอยากไปอยากไปเดินสะพาน
อืมอยากมาตรงหนองเดียงตรงนี้ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ รู้สึกว่าที่นี่ มันอบอุ่น
อบอุ่น
มันมัน มันเหมือนกับบ้านเราอะไรเงี้ยแต่จริงๆบ้านของเราณณณปัจจุบันก็ใช่แต่ความรู้สึกตรงนี้เหมือนกับแบบ
คือมัน
มันคุ้นเคย
มันคุ้นเคยมันผูกพัน
มันคุ้นเคยแล้วเราอยากมา
อ่าแล้วแล้วพี่ป๊อกก็ก็ได้มาเจอ อะไรหลวงปู่
ใช่ก็มาเจอปู่พุทธะ
หลวงปู่พุทธะใช่ไหมครับ ที่ที่ตอนนั้นท่านอยู่ที่นี่
คือ ตอนนั้นยังไม่ได้เจอท่านอองค์เป็น
อ๋อ
ค่ะพี่ป๊อกมา
เห็นพระพุทธรูป
ใช่จริงๆพี่ป๊อกเป็นลูกหลานปู่สวงที่ที่ที่มันอยู่
อ๋อครับ
ที่เพราะว่าพี่ป๊อกเกิดมาก็พ่อแม่พี่ป๊อกก็จะแบบนับถือปู่สวงมากๆเพราะว่าบ้านพี่ป๊อกไทยพัฒนาถูกต้องพ่อปู่สวงเคยไปบ้านพี่ป๊อกเคยไปหมู่บ้านนะคะ
ปู่สวงหลวงปู่สวงวัด ศรีสะเกษเราไผ่พัฒนาอืม ครับ อืมครับ
แล้วก็เป็นเรื่องเล่าที่แบบทุกคนจะบูชาปู่สวงหมดเลย
ครับ
ทีนี้พี่ป๊อกก็ในในที่แห่งนี้ เอ่อด้วยรูปพญานาค รูปลักษณ์รูปลักษณ์ที่มันมัน
อ๋อ ดึงดูดเรา
ใช่ดึงดูดแล้วมากราบปู่สวง อ่าปู่สวงจะอยู่ข้างข้างขวา
ครับ
แล้วอีกองค์หนึ่งเรายังไม่รู้แต่เรารู้สึกเพราะอะไรเพราะท่านใส่ชุดดำแล้วเราก็ใส่ชุดดำมา
อืมครับ คือสมัยก่อนน่ะรูปปั้นรูปนั้นเป็นสีดำผ้า
ถูกต้อง
จีวรท่านแต่ทุกวันนี้เขาเขาเปลี่ยน
ใช่ใช่แล้วก็ใส่หมวกเขาเปลี่ยนเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่ใช่ใช่
อ่าเขาเปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์ใหม่อ่าครับ
มันก็เลยทำให้ป๊อกค้นหา
ครับ
แล้วพี่ป๊อกก็มาสงสัยว่าท่านคือใคร
อ๋อ
ทำไมถึงมายืนคู่ปู่ของเรา
ปู่สวงด้วยนะครับ
อันนั้นเราขออนุญาตเรียกปู่ของเราเลยเพราะว่าเรารู้สึกเหมือนเราเป็นลูกหลานท่าน
อ่าครับ ครับเทวดาเดินดินเขาเรียกท่านครับ
ถูกต้อง แล้วแล้วพอไปดูข้างล่างก็มีเทวดากับข้างล่างเหมือนปู่สวงเลยทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เลยทำให้ป๊อกรู้สึกว่า คือใครมาจากไหน
อืม
ก็พยายามติดตามจนวันหนึ่งพี่ป๊อกดูไลฟ์สดน้องหนึ่งที่ ไปไลฟ์ขึ้นเขาภูปังซึ่งวันนั้นพี่ป๊อกตะเวนบุญมาตั้งแต่
อ๋อ
หนองคายก็คือจนมาจบที่ที่บ้านเรา
ครับ
แล้วก็
ก็ไปเจอปู่ท่านอยู่ในกลางเขา
เจอน้องหนึ่งไลฟ์สดแล้วก็ปู่มาแล้ว
อ่าครับ ครับ
ตอนนั้นกำลังดูด้วยดูธรรมดาพอเจอปู่เราก็แบบ แบบลุกขึ้นมาแบบ
อ๋อก็ก็เป็นจุดเริ่ม
ว่าเจอแล้วจริงๆ
เริ่มเริ่มแรกที่ได้มาเชื่อมกับที่นี่
ถูกต้องค่ะ
แล้วพี่ป๊อกได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่ใช่ไหมครับมาอยู่
เคยเคยมา ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมค่ะเคยมานอนตรงข้างล่างในบ่อ
อ๋อมานอน ในบ่อด้วยอ๋อ
ค่ะแล้วก็เป็นตรงบ่อห้าซึ่งบ่อห้าตรงนั้นเป็น เป็นวังของ เอ่อ เจ้าปู่ศรีสุโธ
เจ้าปู่ศรีสุโธอ๋อ
นาคาธิบดีค่ะ ซึ่งซึ่งในนี้ปู่ก็ปลดล็อกให้บอกว่าสถานที่แห่งนี้คือวัง
ของ
ของพระมหากษัตริย์นาคราชทั้งเก้าพระองค์
อ๋อวังของนาคาธิบดีทั้งเก้า
ในยุค ถูกต้องค่ะ
ในยุคไหนนะพี่ป๊อก
ในในยุคสมัย เอ่อชัยวรมันที่เจ็ด
ชัยวรมันที่เจ็ด
ค่ะ เรื่องราวมันก็แบบ
เชื่อมโยงกันหลายภพหลายชาติ
เชื่อมโยงถูกต้อง ใช่ค่ะ
แล้วพี่ป๊อกมานอนที่นี่สัมผัสกับ
ค่ะ
เท้าทองกษัตริย์กับเท้าชมพูไหมพี่ป๊อก
ตอนนั้นพี่ป๊อกมานอนคือเราจดจ่อมากเกินไปตื่นเต้นจดจ่อแล้วทำให้เราข้าม
อืม
ข้ามตรงตรงที่แบบ ควรจะปล่อย
อืมครับ
ให้เราได้รับอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นประมาณเที่ยงคืนเกือบยังไม่ตีหนึ่งอะเที่ยงคืนกว่าพี่ป๊อกก็นอนอยู่คือด้วยเราอยากรู้อยากเห็นมันก็เลยทำให้เรานอนไม่หลับ
อ๋อครับ
ทีนี้พี่ป๊อกก็เลยเหมือนเห็นฝนดาวตกซึ่งเวลาเวลานอนตรงนั้นอะ พี่ป๊อกก็จะหันหัวไปทางนู้นใช่ไหมคะก็จะเห็นเหมือนเหมือนฝนดาวตกสองครั้งพี่ป๊อกก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมฝนดาวตกมาช่วงนี้ยังไม่รู้อะไรเลยนะคะ
ครับ
แล้วตอนเช้ามาปู่ก็เลยถามว่ากลางคืนเห็นอะไรไหมพี่ป๊อกก็ไม่ไม่เห็น
อืม
พอกลับไปที่บ้านก็เลยไป search ดู ซึ่งตรงนี้เป็นเกาะแก้ว
อืม
มันก็มักจะเกิด อะไรเนี้ยที่ที่ชาวชาวบ้านที่นี่เขาได้เห็นแต่เราเราไม่ได้อยู่ที่นี่ไงคะ
อ่า ครับอืมพี่ป๊อกเป็นคนอ่าคือเป็นคนชาวบ้านบ้านอื่นเป็นคนอำเภออื่นจังหวัด
ใช่ใช่อำเภอปรางกู่
อำเภอปรางกูแต่ว่า
ใช่
รู้สึกผูกพันกับที่นี่จนได้มานอนคือมาสัมผัสที่นี่บ่อห้าแล้วก็เกิดเขาเรียกว่าสัมผัสเนาะ
ใช่ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
จนเป็นเรื่องราวแล้วก็วันนี้พี่ป๊อกนะครับท่านผู้ชมมา อันนี้เป็นความเชื่อว่าหลวงปู่ท่านนะครับ นะครับ เฉลยมาว่าที่นี่
คือ
คือวังพญานาคราช
เป็นวังเลย
ของนาคาธิบดีทั้งเก้า
ทั้งเก้าพระองค์
บ่อทางขึ้นนะครับซึ่งก็ตรงกับชาวบ้านที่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 ชาวบ้านก็ก็ก็ได้บอกไว้ว่าเป็นของกษัตริย์พญานาคราชที่ประจำอยู่แต่ละบ่อที่ที่หนองเดียงนี้
ใช่ค่ะ เป็น ก็คือเป็นเป็นเป็นคือคือที่นี่เป็นเป็นวัง
ถ้ากล่าวตามตำนานแล้วที่นี่มีอีกหนึ่งสถานที่ที่ชาวบ้านให้ความเคารพศรัทธานั่นคือเกาะแก้ว เกาะแก้วที่มีน้ำล้อมรอบที่นี่มีเรื่องเล่าขานว่าที่นั่นเป็นจุดเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และเมืองพญานาคราชและที่เกาะแก้วมีศาลของท้าวชมพูและท้าวทองตั้งอยู่บริเวณเกาะแก้ว ที่แห่งนี้เกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์มากมายทั้งการปรากฏดินที่มีแสงระยิบระยับคล้ายแก้วที่ต้องอาถรรพ์ห้ามผู้ใดนำออกไปและยังเคยปรากฏ ผู้คนในสมัยโบราณในยุคขอมเดินไปมาเต็มเกาะชาวบ้านเล่ากันว่าโดยเฉพาะวันพระวันโกน ที่เกาะแก้วแห่งนี้จะมีแสงประหลาดและเหมือนได้ยินเสียงผู้คนมากมายพูดคุยกันที่นี่ วันดีคืนดีก็ปรากฏร่างของท้าวชมพูและท้าวทองในเครื่องทรงองค์กษัตริย์ และชาวบ้านต่างเล่าขานให้ฟังอีกว่าท้าวชมพูกับท้าวทองท่านคือครึ่งคนครึ่งพญานาคราชแล้วแต่จะจำแลงให้เห็นทั้งงูขนาดใหญ่บ้างและเป็นคนโบราณบ้าง แต่ท่านผู้ชมครับณศาลที่เกาะแก้วแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์และมีมนต์ขลังยิ่งครับและหากใครได้มาขอพรมักจะสมหวังหากมั่นในสัจจะที่ให้ไว้กับสองราชาผู้มีมารดาเป็นนาคราชแห่งนี้ชาวบ้านหนองเดียงต่างเลื่อมใสศรัทธาพากันกล่าวขานถึงความศักดิ์สิทธิ์และอาถรรพ์ต้องห้ามต่างๆแต่ในความเชื่อและความศรัทธานี้ชาวหนองเดียงยังมีวัฒนธรรมของโบราณที่เชื่อมั่นและตั้งมั่นว่าเมื่อใดที่ชาวบ้านสามัคคีกันดินแดนแห่งนี้จะกลับมายิ่งใหญ่และเป็นสถานที่แห่งศรัทธาของผู้คนทั่วไปนี่คือหนองเดียงอารยธรรมของโบราณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วังพญานาคราช
แรก
ใช่ครับ ครั้งแรก
ครั้งแรกที่นี่เป็นยังไงพี่สิทธิ์ดินหนองเดียงนี้
เอ่อ ก้าวมา ก้าวแรกก็เนี้ยยังขนลุกไม่หายก็คือขนลุกตลอดเวลา
มีมีอืม
หลับตาเนี่ยก็จะเห็นว่าข้างๆเนี่ยคือเป็นเมืองที่วุ่นวายมากข้างล่างที่เราอยู่เนี่ยใช่
อ๋อข้างล่างวุ่นวาย
คือเป็นเมืองที่คนแบบพลุกพล่านแบบ เดินกันขวักไขว่ไปหมดเลย
อืม
ครับ
ที่นี่ จะ
ก็เหมือนเป็น คือหลับตาทีไรก็จะเห็นภาพนี้ทุกที
เป็นเมืองที่คนวุ่นวายนี่ในยุคไหนครับพี่สิทธิ์ที่เห็น
ก็ไม่รู้ว่าเป็นยุคไหนแต่ว่าก็เป็นผู้คนที่แบบสมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เหมือนรู้ อ๋อแสดงว่าที่นี่น่าจะเป็นเมืองใหญ่
ใช่ครับใช่
แล้วพี่พี่สิทธิ์มาเนี่ยรู้สึกขนลุกก่อน
ตลอดเวลาเลยครับ
พี่สิทธิ์เคยเคยรู้จักไหมคำว่าหนองเดียงเคยได้ยิน
รู้รู้จักจากพี่ป๊อกครับ
อ๋อรู้จักจากพี่ป๊อก
พี่ป๊อกบอกว่าเคยเคยมาค้างที่นี่ใช่ครับ
เคยมาค้างที่นี่แต่ว่ายังไม่เคยเดินทางมาวันนี้เป็นครั้งแรก
ใช่ยังไม่เคยเดินทาง ใช่ครับ และทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็
อ๋อ
เป็นการจัดสรรมาโดยที่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าตำนานความเชื่อของอารยธรรมของโบราณหรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พญานาคที่อยู่หนองเดียงจะเป็นเช่นไร แต่เรื่องราวที่นี่ ยังทิ้งปริศนาความดีงามวัฒนธรรมของชาวหนองเดียงที่ผู้คนเข้ามากราบเท้าชมพูเท้าทองครับ และผมหนึ่งนาคาก็นำเรื่องราวตำนานความเชื่อและสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มาฝากทุกท่านอีกครั้งนะครับ ถ้ามีความเชื่อใดที่เกี่ยวพันกับพญานาคแนะนำมาได้ทางคนหัวนาคนะครับ แล้ววันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคติเดิมครับสัจจะนาคาจะย้ำกำดีขอคำจุนพระศาสนาสืบไปสวัสดีครับ